โอเคครับผม พาเจแว่นมาชำระหนี้ตามกฎหมายครับ
เชิญเลยจ้า
เงิน
รถจะเป็นไทยแล้วสำหรับพี่แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี
อืม
เราจะเป็นไทยแล้วนะคะ เราจ่ายเฉพาะเงินสดบางส่วน บางส่วนเราก็โอนเอาค่ะ
อืม
เราจะโอนกดออกมาเยอะไม่ได้ขี้ค้านนับค่ะ นี่นับหาเทียยังว่าถืออยู่กับนี่
เงินสดเนี่ยมันนับยากเนาะ ถ้าเงินโอนเนี่ยครับ เงินในตัวเลขเนี่ยมันโอนง่าย คือตัวเลขกลมๆถูกต้องก็โอนไปเลยนะ ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะครับ อันนี้เราต้องมานับก่อนนะครับ อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะเซ็นให้หน่อยค่ะเซ็นรับเอกสารลงวันที่ให้น้ำแน่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใบนี้แจ้งจำหน่าย
นี่ใบแจ้งจำหน่ายนะครับ
ใช่ค่ะใบโอนเซ็นรับให้นะจ๊ะ
เส้น อ๋อ
คือของคุณเนาะ เป็นไทยแล้ว
เป็นไทย
เป็นไทยแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบเอ็ด ห้า
ครับผม
โอเคเรียบร้อยจ้า
เพิ่งใช้งวดผ่านพ้นไปครับวันนี้ จ่ายเงินครับผม ก้อนสุดท้ายครับ ที่จะต้องจ่ายนะครับผม เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ของเราครับ จ่ายไปครบเรียบร้อยครับ บางคนก็ถามมาซื้อมาจากไหนครับ จากลิ้มชัยครับผม คันนี้ เป็นได้ ฮะ
กิน
แก่นทักว่าหิน
เยอะหน่อย
ฮะ
ได้ยักกวางหนึ่งก็ดีอยู่
หินมันบ่พอบ่
กวางหนึ่งพอดี
ฮะ
อีกกวางหนึ่งพอดีครับ
คือบ่บอกเขาหั่น
เอามาอยู่ วางเข้ามาอยู่เนี่ย เอามาลง
เขาสิมาตรวจเขาสิมาตรวจง่ายบ่หั่น
นี่หันพ่อเยอะ
มาตรวจก็บอกเขาตัว เดี๋ยวพวงหนึ่งมาลงพี่เลย มันยังบ่ได้ถอยมาแต่ไกล นี่เขาถอยมาแต่พุ่นติ
โอ้ยคอยเฮ็ดมากสิแหล้ว
ถอยโยนมาโยนมาเรื่อยว่าจ้ะ
คอยโยนมาแต่งมาแต่งมา
อืม
เลยมาเล่มบ่ซุ่มกอมเนี่ย
เออ ซุ่มเก่า
ได้กลับงานมาอยู่บ่
ฮะ
กลับงาน
มาแล้ว เจ๊เราเขียนอยู่พุ่น
มันสวยๆไหมเฮ็ดจังไงครับ
ก็ถือว่า
น้ำมันเขา
ใช้งวดเสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับ เอ่อ น้องใช้ไรของเรานะครับ ขอให้งานหลายๆครับงานลุ่งๆครับพี่น้อง ถ้ามีงานเยอะมีคนขับนะครับ ลงตัว ก็จะเอาไว้ครับผม สำหรับคันนี้ครับ แต่ถ้าคนขับ งานบ่มีครับบ่มีคนขับนะครับพี่น้อง ก็สิปล่อยอยู่ครับ ไม่รู้ว่างานรายวันตัวนี้จะ มีให้เราทำอยู่นานแค่ไหนครับ เพราะว่าไม่ได้มีสัญญานะครับไม่ได้มีสัญญาจ้างว่า จะเอากี่เดือนกี่เดือนกี่ปีครับ ทำไปเรื่อยๆครับถ้ามีก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าหมดวันไหน ก็จะบอกครับ นะ หมดวันไหนจะบอกครับ จัดเรียงหิน ทำไมถึงทำเป็นเรียงสองชั้นครับเพราะว่า รถของเราครับมันแขนสั้นนะครับผม มันแขนสั้นนะครับ แขนรถสองร้อยไม่ถึงนะครับ ยืน slope อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าถึงก็คงเป็นบูมยาวครับ บูมธรรมดาแล้วครับบูม standard สองร้อยธรรมดา ก็ต้องทำเป็น slope สองพักครับ ต้องดูด้วยนะครับผมดูหน้าดูหลัง ก่อนที่เคลื่อนรถไปได้ก็ต้องเบิ้งครับ slope มันได้กันบ่พี่น้อง แต่ว่าทำยากอยู่นะครับ ถามว่าทำได้ทุกคนไหมก็ทำได้ครับแต่มันจะสวยไหมแค่นั้นเลยครับ <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ เป็นครั้งที่สองครับที่ได้มาดูทีมงานที่ได้มาทำ มาดูทำงาน ของ น้องแคทของเรานะครับ ตรงนี้ครับ วัดถ้ำกองเพลครับ ย้ายมาได้ประมาณสามวันสี่วันแล้วครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ